เฮ้ย เชิญนะ คุณแม่ Get my mom.
Hard Rock Hotel นะครับ ที่บิน Hard Rock Hotel นะครับคาสิโน นะครับ ก็ นี่คือ Hard Rock Hotel คาสิโนนะครับคาสิโน ก็ถ่ายให้ท่านดูนะครับอยู่ที่เมือง ไมอามี่นะครับ อยู่ที่เมืองไมอามี่นะครับ ก็จะถ่ายให้ท่านได้ชมนะครับถ่ายเป็นคลิป ให้ท่านได้ชม
เฮ้ย
นะครับ
อ่ะแป๊บนึงนะ One two one
ถ่ายให้ท่านได้ชมกันนะครับ
one. Nice.
เราผ่าน
โอเคไหมนางงาม
ไปเที่ยวนี้นะครับ เราผ่านไปเที่ยวนี้ นะครับเราก็มาที่ไมอามี่ นะครับ
โอเคไหม Good ฮะ
อีกรูปหนึ่งอีกรูปหนึ่ง นะครับก็แวะมาถ่ายรูปอันนี้เป็นโรงแรมนะครับอันนี้เป็นโรงแรม แล้วมี มีคาสิโนอยู่ด้วยนะครับ มีคาสิโนอยู่ด้วยแต่ว่า ถ้าเข้าไปในโรงแรมแล้วเมื่อกี้เข้าไปแล้วมีรถมากมายมหาศาลจอดไว้มากมายนะครับ ก็จอดอยู่ นะครับ แต่เรา ก็ออกมาหาที่ถ่ายถ้าถ่ายข้างในก็ไม่เห็นเต็มอย่างนี้ ก็ออกมา
คุณลุงรูปหนึ่งฮะไปยืนเลยคุณลุง
ถ่ายข้างนอกโอเคโอเค
คุณลุงหันมาชูสองนิ้วด้วยฮะ ชูสองนิ้วด้วย
น่า
One.
อ้าวอ๋อจะถ่าย ให้ลุง
โอเค ตะเกลตะเกล
โอ้โหนางงาม